สวัสดีครับบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผม กับวิถีอยู่ไฮอยู่นาคือเก่าครับผม อีพีที่สอง การหาอยู่หากินบ้าน บ้านสวนพี่แอบครับมื้อนี้ เอ้ยเห็นบ่
เขาคือกล้าเอิ้นไปเฮ็ดงานนำ
โอ้ยโอ้ได้การได้การครับ ไฟเพิ่น ล่อแมงล่ออหย่างทุกอย่างเบิ่งหอทออะไรพร้อมครับผมคือเก่าล่ะพุ่น
มาก็ไปตัวไปนี้นาไป
อืม นี่ครับโอเคโอเค
โอ้ยไปกินคนสวนมาหาตัดหน้าตัดโน่นนงนั่นนะครับ
โอ้ นี่ครับไปอยากเบิ่งบรรยากาศเนี่ย
ไฟฟ้า แม่น
ได้ออกมาอยู่ว่าเบิ่งให้มือบางส่วน
โอ้ โอ้ไผนี่ครับเนี่ย
ปิ้งปลาปิ้งปลาพร้อม
โอ้ยอยากบอกอยู่
<laughs> โอ้รู้แล้วซะนะ <laughs> ผู้ใดมาสิบอกบ่บอกแค่เคลียร์เลย
นี่ละอยากบอกอยู่
นี่ครับโอ
ล้อมร้านสาวห้น่อยซื้อเด่น
เรียกไก่น้อยมันคือบ่ไปคอก
อืม
ห้องยังเลย
โอ้นี่ครับปลาที่เขาผมซิดได้ครับพี่แอบกำลังย่างปิ้งมันมันครับผม
โอ้ยคนไปเก็บผักมาเบิ่งกันกาจับเฮ้ย
ยัง
กาจับปิ้งปลาบ้างไง
โอ้ลืมไป
โอ้กาจะได้มันขี้ดื้อเฮ้ยเจ๊
ค่า ค่าโสอยู่ <laughs> ว่า
กาจะได้มันขี้ดื้อขี้
ยาโสโอ้ดีครับหัดอยู่ไฮอยู่หน้านะครับ
ดื้อเฮ้ยเจ๊
โทรทัศน์ทีวีดูได้เสมอ
โอ้
ได้ตลอด
ไล่เบิ่งเบิ่งไล่นี่สิจกกินเลยนี่
บ้าตกออกจาก
สุดนอนหน้า
ตกออกจากอันนี้ที่ ถือว่าบ่มีเลยล่ะนี่ถือว่ามันอันนี้อยู่
โอ้ยมี นี่ครับ
อยู่ทางคุณอันนี้อยู่
โอ้ นี่ครับกำลังผมกำลังสิตำน้ำจิ้มซีฟู้ดครับผม แต่ว่า
คันคันคันมองพ่อยิงก็ไปเอามาอีก
เดี๋ยวยังไปจกมาใหม่ครับผม
แนวมันบ่อึดบ่อยาก
อืม
โอ
คันบ่อึดคันบ่อึดเป็นจังซี่
้ บ่อึด อืม
คันอึดล่ะ
อืม
อึดอึดอยากอยาก
คันนี้อะไรอยาก
<laughs> แห้งอึดอะไรแห้งอยาก
คันบ่อึดบ่อึดมันบ่อยาก
คำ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 ยังสิ
ผู้อึดนี่ตีมันอยาก
เออ
ยังตักเอายังขึ้นนึงมันจัง
อืม นี่ครับผมกำลังจะตำน้ำพริกครับผม
ได้สบาย
ตำแจ่วซีฟู้ดไปเลยสูตร
มาบางหัวคำบางงานมันก็หายากแน่เล็กน้อย
อืม
ช่วงบางคำ
สูตรยาโสคือเอาครับผม
เพราะใส่ไฟบ่ได้
อืม ให้
บ่แม่นนี่ล่ะ
นั่นงุ้มอยู่นะที่เตาแก๊สนั่น
โอ้ยสิแต่เอาไง นี่จะเอานี่ใส่น้ำกันก็มันนี่สิได้อยู่นี่ความหมายว่า
อ
ก้อืยแม่เจ้า
ม เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เออตั้งที่แล้วอันนี้หาแล้วอยู่ก้อยบ่ได้ยากเด้ก้อย
อืม
ใส่เครื่องปรุงมีครบพร้อมแล้วเนาะ
อืม
อันอันเฮ็ดน้ำจิ้มก็มันจัง ก้อยยังบาดท้ายก็ได้อยู่ ซอยบ่นี่
ซอยเนี่ย
คิดว่าอยู่ดิ
ซอยเนี่ยมัน
เดี๋ยวเบิ่งทรงแล้วนะคิดว่าอยู่ดิ
มันเป็นตาย้านโพด
ยังบ่
อืม มาเลยครับเด้อมา อาจจะอาจจะเอาแบบบรรยากาศเขายิงในหนังตัวมันนั่นสู้กันนะครับ กล้องมันจากสั่นนิดหน่อย <laughs> ยำโยก
อยากบอกอยู่
อืม
เอาไปทางไหนยังพัดลมยังหอด
อืม
พัดลมก็มีได้ครับโอ้ได้การได้กัน
อ๋อดี
นะครับ โซลาร์เซลล์สุดนอนหน้าเนาะ
อืม
ได้การได้การ
โซลาร์เซลล์นี่คือสุดนอนนะ
โอ้ยสุด
สุดเฝ้าเสียง
อืม
อืม
สุดบ่อย่างนี้ออกจากเถียงเลยรุ่นนี้
อืม
มีครบทุกอย่างเนาะ
โว้ย เนื้ออยู่เนื้อกินอยู่นี่เนาะ
อืมเอา
ซิดเอาข้าวเดียว
ก็ได้กินง้อได้ขันอยากกินเขากันว่ากินก็ยัง
เออ
อืม
หาผัก
อ๋อ
ปั๊บด่วนปาก
หาหยะ เออ หนึ่งเขา
น้ำใหม่ก็มีพุ่น
อืมคักคักครับผม
บอก
โอ้
อืม บอกเขาเจ้าเถิด นี่ครับ โอ้ให้มือซอยมา มือซอย
ซอยแบบไหนเฮ้ยซอยไวๆเฮ้ยถอยทีที
ซอยถี่ตัว
ชอบแบบไหนชอบซอยแบบไวๆหรือว่าซอยซอยแบบทีที
ที่แล้วก็เร็วๆส่งจังหวะสุดท้ายต้องเร็วๆหน่อย <laughs> เว้าเรื่องยังมาดิ <laughs>
จักเดี๋ยวมันใกล้สิแล้วบ่
โอ้อันนี้
มันสุกเลยนี่
โอ้สุกไปแล้วครับ
คือ
นี่ครับ
อืม
ฟังนี่ใครอยู่ฟังนี่ตีมือเบิ่งให้กาจับ
โอ้ข่อยก็ลืมเนาะวัน ก็ยังกัน <laughs> มันเลยกาบินมาสูบข้าวเดียว นะครับ
บางกันบางกันมาเอาทานมันเอาทานแล้วผมได้บ่ทาน
เออเต็มหลังรถเพิ่นแล้ว
โอ้ยมีแต่ที่บังคับให้ซื้อเดียว
มันเข้าไปซื้อสิว่าสั้นเถอะ
เพราะเขามีกับนี่ได้ผมเอาไป
เอาอยู่ได้ทานนั่นแต่ว่าเส้นซะ
ตายกว่ากันน่ะน้อยแช่น้ำ
เอาสิ เส้นถุงหนึ่ง
อ่า
ได้คือเก่า
อีกเครื่องถุงจ่ายสด
เออ เออ
โอ้ยจะโหดแล้วครับหลาย
เส้นถุงหนึ่งเครื่องถุงจ่ายสด
ตายจักว่าเนี่ย
บ่าวผม บ่าวผม
แช่น้ำ
โอ้
บ่าวผมมาเอาทานครับผมผมก็
ที่
ปีให้เดือนนี่
เลย อุดหนุนเพิ่นเส้นได้ได้บ่เพิ่นว่าโอเคไปซั่น
หารสี่บ่เฮ้ย
อืม
อืม เอาตักน้ำมาใส่แอบ
ว้ายบ่บ่เอาน้ำมาใส่สิแช่ได้วิธีใดอยู่ แช่น้ำบ่ซั่นบ่ตักน้ำมาใส่สิแช่ได้วิธีใด
น้ำก็เปื่อยเลย
นี่แหละครับผมกำลังสิเก็ด
เออเออ
แจ่วซีฟู้ดครับผมกับ
วันทางไหน
หอยปัง
มื้อนี้มันหยังวะคุณครู
อันนี้ใส่เฮาสิก้อยครับผม
วันคัน
ฮะ
ส่วนใส่บรรพุธบรรพุธ
มันคันมันคัน
มีมวยบ่ครับมีมวยบ่มื้อนี้
บ่
บรรพุธบรรพุธ
มันพูดบ่มือ
อืม
วันพุธอัน
มันพุธนี่นี่นี่มันพุธนี่
ไปน้ำจักร่อยเลยนะ
อืม
มันก่อนเพิ่น
คือกูนั่งเบิ่งสามารถพยาบาลรุ่นปี
พวกหางแดงมันบ่รับว่ามันสิออกวันเสาร์หรือออกวันศุกร์
เบิ่งใน ยูทูบ
อืม
นั่นนะ
นี่ได้ให้มันออกเมียให้ดอก ตากเมียก็ได้ล่ะไปเอา
เอาออกไว้เอาออกมากินข้าวอยู่เขาแกออกมากินข้าวอยู่
ไปเอาท่านไปส่งเพิ่นอยู่
เออคอยเอาถุงหนึงจะเส้นไว้ก่อน
นี่ละ อืม
นี่สิ
อืม
เอาไปลงใส่
เอาสิเฮ้ย
เองได้ปะว่าอยาก
ของมึงของ
ใบหน้าผุนแล้วแห่งดี
ของกู
โอ้ไปบ่ส่งหรอก
ของกู
มึงอย่าเซ็นตา
ของ ของกูหยังมาเพราะบางอย่างมึงที่ได้
ผู้ให้กูวัน
ของกูเข้าให้บอกมาแล้วไปคัน
บ่ว่าดอก
อันนี้
ซิ่ง
เอาไปมาผมจะตำ
เมื่อวานท่านได้ถอกด้วยนะ
เป็นเปลี่ยนเมนูไหมครับผมตำ
กูวัน
ตำ
มันถอกเบิดกูมองกูว่าดอกเขาไปวันถอก
ยำ หอยครับผม ยำหอยปังเลยล่ะยำ
มีตัวของให้เนาะมันแก่
หัวหอย
ข่อยเงินอยู่ได้
เลยเดี๋ยว
อืม
มันว่าเอามาแต่น้ำให้พรข่อยก็เอามาแต่ไม่พรคือกันแต่ว่าบ่ทันถอก
เอามา เอา
มาจุ่มนี่คือบ่ถอกเอา
เข้าสงเดียวกันไหมตัว
ทงเข้าทงเดียวกัน
หัวหอย ปังได้ครับเนี่ย
มีเขาดัวสองให้ มันสมบูรณ์เนาะ
โมเมนต์สมบูรณ์
โอ้ย เขา
ให้ให้มันบ่งามซ้ำมันถอกก่อน
มันตัวใครบ่งาม มันเป็นอหย่างวะ
จัก
ก็เก่ามาดามไม่เงี้ย แล้วเอามาน้ำมันน้ำมันแข็งดีเขามัน
โอ้ยเอาแข็งข่อยว่าเอา
บ่เป็นตะลม บ่ก่อมันแม่บ่บ่เป็นตะ
อีกจักหน้องอยู่
มันเป็นปลากินเนื้อไหม
เพาะไว้อยู่
นั่นเป็นปลากินพืช
นี่ครับ อยากบอกอีกแล้วครับผมเมนูมือนี่
ไม่กินหรอกหอย
ฉันมากินหอยใครอยู่
เฮ้ย อันนี้
ไม่กินไม่กินปลากินพืชไม่กินหอย
เขาเอิ้น ยำหอยปังครับผม อืม อยากบอกอีกแล้วครับผม
กูบอกแน่
เป็นตะแซบเป็นตะแซบ
มาให้ซิมเนี่ย
เดี๋ยวเด้อ
จะค้ำเนี่ย
เขามาซื้อกล้วยเขา
โอ้นี่บ่าวพุ่มเป็นผู้ซิมครับผม
ว่าเขาบ่เคยขาย
อึ๊บ
ขายกันยังวะ
อืม
ซิมเลย
เอาไปเลยโคซิมให้แน่น
ซิมมีตัวเข้าไปข้างในก่อน
โอ้
เขาซิมข้างในก่อน
เป็นไง
เมื่อบรดคือปลาหมึกเหรอ
อืม
บ่แตกต่างจากปลาหมึก แต่ข้างนี้
เฮ้ย
อยากมาเยี่ยมมายามกันว่าเอาไป
นี่อยู่น้ำจืดอันนี้อยู่น้ำเค็ม
เฮ็ดแนวเฮ็ดพันมัน
ซิมเบิง ซิมเบิง
ได้อยู่หรอก
เป็นไงลองกันนะ
อืม
ต้องใช้น้ำกินดีป่ะ
นี่หลังๆนี่น้ำกิน
ถือ
น้ำกินอันนึงอันนึง
ให้ไม่ถ่ายซิมกันนะ
น้ำขอนแก่นบ่
ซิมให้เนี่ย
ท่านอีกให้ท่าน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 
อืม อืม
ว้าย
อืม
อย่าเพิ่งสอนหลาย
อืมเอารถเอารถ
ถามหมูก่อนนะซิมให้ซิมซื่อ
เอาเลยซ้อนรวด
ไอ้ซิมไปซื้อได้บ่ให้สอดต่อได้
ไม่ได้ซ้อนหลังๆไอ้เบานี่
คือปลาหมึกบ่
เอาสิ
กินปลาหมึก
ดีครับ
ไปตักมาอีกก็ได้ <laughs> มาคลุกเซกันก็มันเก่าเลย
ไปตักเอา
เออ
บ่ได้แพง
แซ่บแซ่บครับผมได้การ
โอ้เอาละเอาละ
ปิ้งปลาไหล
อืม
นี่ครับผมปิ้งปลาดุกกับปลาไหลกันแบบที่นี่โอ้ยใส่
ปลาดุก บ่ ของของเบาพุ่มมาฝากนี่
อันนี้เพิ่นซิดเอาย่างเวียนได้เลยปลาไหลแสดงว่าปลาไหลหลายอยู่
เอาทาน ซิดที่ไว้
นี่ให้ไหลตรงนึงครับผม ก้อยส่วน
ก้อยใส่ก้อยใส่
ก้อยใส่ เม่นใส่ยังครับใส่หอยปังครับผม นี่ต้องให้
ขับมาขับมาขับมา
คุณพ่อ
ขับไปพุ่น
ของอันคุณพ่อของพี่แอบครับผม เซฟมือนั่นเพิ่นจัดให้โอ้
ไอ้ซิมมาซื้อบ่
นี่มันถึงสิ
ไอ้ซิมได้สองคำเลยเด้อ
บอบอบอมันสิเบิดก่อน
เบิดก่อนหมูเด้ ไอ้ซิมได้สองคำเลยเด้อ
บอแล้วโคเพิ่นเบิ้ลไปสองอะไรครับเนี่ย
บ่กินบ่กินโป้มดอกน้อย
เดี๋ยวเป็นยังครับผมอยู่ในหนองบ่อึด
เอาเลยครับ ให้น้อง
อืมขอแต่ว่ามีพริกสดเท่านั้นล่ะ
ทำกินทำกินนี่บ่อึด
อืมนี่ครับก้อย
แต่ว่าขายเนี่ยอยากอึด
ก้อยใส่ต้องใส่บักนาว
ขายบ่เป็น
นี่ครับหน่วยหนึ่งก็พอ อืม
เราปล่อยจะสามสิบเปอร์เซ็นต์เลยเรากินอยู่นะ
ไปเรื่อย
บอกคุณ ข่อยนะข่อยว่ามักแต่ว่าข่อยมักเลี้ยงนั่นคือ
บ่มักติ
บ่บ่มักอัน
อืม
กินไปได้นะ
โอ้โอเคโอเค
แต่ว่าอันมักเลี้ยง
ดีแล้วครับผมมี
เห็นก็เจ้ามาตัดไม้อยู่รอหน้าจะว่าน้องก็เจ้าน้องคือเป็นตะเลี้ยงหอยปังดีแท้นะเขาเจ้าว่า
แมนอยู่แมนอยู่
อืม
นี่แหละ
ก็เลย
มันก็เป็นบางน้องอยู่เด้ครับว่าแมนสิเลี้ยงได้เบิดเลยเด้
ตัดสินใจเฮ็ด
แมนเอ้า อึ๊บ ครับต้องขอบคุณพี่แอบวันนี้ครับผม เป็นเป็นผู้เลี้ยงหอยปังครับผม ไปหาพี่แอบว่า
ก็เจ้าเลยว่า
อยากกินหอยผมก็เลยวางสิ
เฮ็ดจังได๋ขาบอกหอยสลีออกได้เรียกว่าตีไข่มันลงเลยท่าน
โอ้
มึงบ่เห็นบ่
หน่วยไหนมันไข่แล้วมันสิตายนะ
สิบสอง
เออเข้าใจ
โอ้หมายถึงว่าเขาตีไข่ที่มันขึ้นมาไข่บ่
มันร้อยยี่สิบคน
อืม
อืม
ผมซาดเขาในหม้อ
นี่ครับ
เอา
ก้อย
แต่ว่า คันดูว่าเจ็บหน่วยออกความแล้วมันจังจังบ่ได้ไข่คันเห็น
เอาไว้ละ
เขาเฮาก็นั่งอยู่นี่
อืม
โอ้ยเขาฮ้อนนี่
โอ้ยหนึ่งไม่ไม่หนึ่ง อืม นี่
โทรทัศน์ก็มีเบิ่ง
สุดยอดนี่ละ
โทรศัพท์ไป
โทรศัพท์ไหมโทรทัศน์
โทรศัพท์เจ้า
ของข่อยบ่ฮึ
ของแกเนาะ
อยู่หน้าท่อหัด
มันมันบ่เดียว
โอ้
อยู่หน้าโทรทัศน์พูน
เออของข่อยของข่อยเออของข่อย
ไปไหนแก
อ่ะ นี่ครับคุณพ่อคุณกำลังกล้อยเออไม่ยากไม่ยาก
หอมข้าวคั่วได้บัด
คือหอมพักแต่ว่าข้าวคั่ว
ได้แล้วได้แล้ว
อืม
ตำข้าวสารใส่คือสิมันหอมบ่เนาะ
ที่มือน่ะเดี๋ยว
อืม
คือหากวานนี่บ่
โอ้อยากบอกอีกแล้วครับผมมือนี้ก็เลย
เหี้ยไอ้โก้ เสื้อ จางบ่
เดี๋ยวเด้อ
คือบ่เผ็ด
บอกว่าพริกว่าเป็นหยังผมมีลูกโดด
เอาพริกใส่อีกเอาพริกใส่อีกให้มันเผ็ดรส
บ่ให้กินรสว่ามันเผ็ดคือ
จังไหน เอาพริกใส่อีกพริกใส่อีกรสให้มันเผ็ดมันแซ่บ
ความในการอยู่เด้
อืม
เม็ดผักเกลือก็เอาใส่
พอแล้วครับผม
พอจางเข้มพอมันบ่
เกลือกับมิจางนิดนึง อืมเกลือน้ำปลาอะไรครับผม
ว่า
บ่ สูตรคุณพ่อเพิ่นเลย
สุด
อืมเจ้าอยากบอกเลยล่ะ
หอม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 
อืมกินกับเลย
ไปกินกับ
เอาไว้หันละปิ้งปลา
ไม่ไม่เด้อเบิ่เหลือครับผู้ชิมถ่าย
แต่แม่
เอา
ผู้นี้มันผู้อยู่นี่มันกิน
ตุ้มตัวใหญ่อัน เขา หั่น
อืม
เฮ็ดยำแบบ
โอ้แต่เขาเมียเนาะ
อืม
เอาไปทางบน
นอน กำลังนอนให้เปียบเอิ้น
อืม
มันก็ได้เดี๋ยว
อืม
เอาไว้ตั้งไว้กลางนี่ละงอข่อยแบ่ง
มาง่ายได้อมื้อนี่
อืม
แบ่งสองจาน
ยังไง เขาเมียข้าวเลย น้องเพิ่นลุกมามาเลย
ขึ้นไปขึ้นมาอยากอยากกินหอยแล้ว
เอาไปทางบน อืมแบ่งละ
อืม
อย่าบอก
โอ้ยคักคักไปที่นี่
ไปกินมันก็ได้กิน
เอาเอาไอ้
ฮ้อนๆได้เลย
อืม
ระวัง
ไปนั่งอยู่กลางเดือนมันก็บ่ไหวแล้วเนาะ
อ้าวหัวดีป่ะ
เดี๋ยวเนี่ยมันให้มือมันมือ
เออ เอาอันยับไปพุ่นเด้อ เดี๋ยวขออนุญาตยับ
นี่ยัง
บ่เออ
บ่ถึงบ่
บ่ จังสิเห็นเบิดทุกคน
อ่ายัง
ไปไป
เพราะมันเขาใหญ่เขากล้องเขาใหญ่เขากล้อง
เยอะ ไปมา
อืมอืม
มามา
อืม
ไปเลย
มามาเหมือนกัน
พอแล้วพอบ่ต้องยับรายการแล้ว
เห็นหรือบ่
อืม
เห็นเบิด เห็น ลูก บาเลโคน
เพราะป่านท่านประธานนี่นั่งหัวโต
อืม
อืมเหมือนเดิมครับผมก้อยใส่
อยากบอกอยู่
เหมือนเดิมอีกแล้ว
ไม่ต้องการ
แต่จะบอกว่าอย่ากินดูครับผม มันแซ่บ
นี่ละอยากกินก้อยหอยปังมาที่นี่น้ำเรื่องงานมากขอจิรักมานี่ล่ะ
อืม
ข่อยหู้แล้ว
เรียนมาด้วย
สมกับการรอค่อยโซ่ขอสิน้ำหาพอ
อืม อืมครับนอกกับถูกต้องที่สุด
เรียกเขาจะว่าซอยฝุ่นเด้ ซอยห้างเขา
ตามไปครับตามไปจังจัก เพื่อนบอก
เฮ้ยเดี๋ยวแกมันออกไปนี่ครับร่างกายไปแล้ว
เฮ้ยเขา
ร่างกายไปเที่ยวเข้าใจว่า คิดว่าเราพ่วงอยู่ แล้วเบิ่งเราพ่วงมันบังรถมอเตอร์ไซค์เนาะ
อืม
เห็นมอเตอร์ไซค์แกก็สิแว่เข้ามาอยู่ นี่ว่ายังแกมัน
อืม
ขนาดเคาะเปิ้ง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 อยู่
ออกไป
ให้ได้ยิน
อืม
ยังบ่ได้ รับทราบอหย่าง
ว่าเพิ่นนั่นให้เฮาเฮ็ดกินผู้เดียวเฮาบ่ค่อยเฮ็ดเด้
ถามอัน ผู้เด้อครับ อันมองอัน
อืม
แผงโซลาร์เซลล์หลายนั่นไหมครับ
มันบ่ค่อยมักนะ
ครับมามองแผงโซลาร์เซลล์หลายก็มูแล้วมูนี่ก็อยู่หันแล้วครับอยู่มองอัน
อืม
นี่เฒ่าแล้วมันก้อยกินเดือนละสามสี่หน่วยเพิ่น
แท่งน้ำเนาะมองใหญ่ๆนั่น เดี๋ยวนี้เราเห็น
ผู้เฒ่า
อืม
เด้
ว่ามัน มันอันนั้นย่างตัว
อันของลงอยู่ของลาบเนาะ บอกว่ามองแผงโซลาร์เซลล์หลายก็มองหันไปแล้วไปหลายก็มู
เอาเลยครับเดี๋ยวผมไตเติ้ลให้เบิ้งก่อนครับผม นี่ก้อยใส่เลยครับ
ตัวหักแต่ว่าเนาะ
อืม
เบิ่งไปหยังประมาณแปดเทียนี่
เว้ย
อันนี้ก้อยกินผู้เดียวเฮ็ด
แต่
บ่
เฮ็ดบ่
ว่าอยู่
บ่มันเอานี่นี่หูจักเบิด
เป็นนะ
ไม่จักหรอก
ให้กูหลงกูบ่หลงพุ่ม
ยังมาจากหน้า
แต่ว่าแต่ว่ากูบ่รู้จักว่ามันเป็นของผู้ใดซื่อๆความหมายนั่น กูบ่ลองขี้ก้อยอยู่นี่เท่าใดมึงว่า
ที่บอกกำนัน
ว้ายอ้อยไผอ้อยกูเนี่ย
อืม
กูเรียกกูได้ไป
ซ้ายนี่ หน้าพ่อนี่ รุดมัวบ้านนกกรุง
อืมนะครับพี่แอฟ จัดแล้วครับ
อยู่สุดหมู่เลย
เฮ้ยอืมอันนี้เป็น
กินผู้เดียวมันกินบ่แซ่บ
ขับรถไถมาของแม่บ้านประมงกูแล่นขวบหน้ามันได้หลามา
แม่น กินดูก็บ่ได้นะความหมาย
แว่ลง
มันสิแซ่บ
นี่น้อง
ขวมเมื่อนี่
นี่น้องไม่ลงพากินในการ
มีกันหน้า
เอา นี่ครับบ่าวภูมิ
ของพระอัน
มันมาคุ้มค่า
หัวไอ้ลูกเคยมี
ต้องใช้สองหัว
มัดแม่นครับ
เอ๊บ เออ
โอ้ยบูบู
นั่นแหละลงไปนี่
อย่าบอกอีกแล้วเอาบ่าวเลยโคกใช่ล่ะ คุยเลยเพื่อน นี่นี่ก้อยใส่นี่
ยังบอกเนาะ จากมีแมงอันนี้มาแจมเด้อบัดแก
บ่คุยเด้
เอาที่ยังไง
บ่คุยเด้
นี่แมงอันนี้มาแจม
บ่คุยเด้อ
โอ้
แมงคิว
เอา เอาเลยตามสบาย
สด
<laughs> วางสอดโอเวอร์แมน
เดี๋ยวด้าแมงคิวมันมาแจมเด้อเบิ่งจะว่าบ่
มันปลาหมึก โอ้ยหอมหอม
คือปลาหมึกบ่ คือปลาหมึกเว้ย
อืม อืมเอา
คือปลาหมึกอะ
อืม หายอีกแล้วครับผม
อยากบอกเริ่มเริ่มจากใครมาใส่เนาะ
<laughs>
โอ้ยแต่ใครผมบ่อยากเนาะ
อืม อึ๊บอืม
หอมหอมตะไคร้กันเลย
ว่าไง
ครับการอยู่การกินฮึบโอ้ยสุดยอด
ปิ้งปลาบ่ใหม่อีบ่อยากสู บ่บ่
เออเบิ่งเลยเด้อเมื่อกี้นี่ผมกับลืมตัวอืม อืม
เอาเราคว่ำ ให้เอาเข้าไปความหนังมันมีเป็นสิ
อืม
ที่แย่งกับบ้านหูจัก
เราจะ เราบ่คว้างหรอก
ว่าให้เราปล่อยบ่คว้าง แต่ความหมายว่า
รู้ว่ามากูกูนั่งกินเขาอยู่แล้วกูจำรุดละ โอ้กูไปไม่ได้เลยหาคนกูต้องคนว่ากูต้องปล่อยน้ำน้ำมันเป็นมันเป็นมันสั่นเลย
โอ้ก้อยใส่เบิดก้อนหมูครับผม
ก็ยังว่าจะของทับปล่อยบ่เฮ็ดอัน
โอ้คัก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 
อยากบอกอยู่
บ่เป็น
คนละคำเลย
บอกเลยล่ะ
ทำได้เก็บอยู่เนี่ย
เอารถ
คนละคำเลย
โอ้บาเรโคก็ลวงไปฮอดพุ่นตัวพุ่นประเทศนี่
มาพอแล้วคนละคำ เนื้อสองตอน
เพื่อนเพื่อน ใจใจใจหุ่มหุ่มไว้หุ่มหุ่มไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าสิว่าสั้นเถอะ
วางก็เฮ็ดงานมึงแล้ว
อืม
บอกว่า
ไปแล้ว
บอกหยอกบาเรโคซื้อ
มันบ่เฮ็ดงานน้ำมูล
กินเลยกินเลย
มันไอ้มูเฮ็ดแล้วบ่ไป
อืม
มันบ่เป็นหยัง
อืม
อืม
นะเออมันยัง
อืม
หอมดอกกระเจียว
ไม่อยากเฮ็ดงานเลยบ่อยากไปเลยนะ
อืม อย่าบอกอีนี่นี่แซ่บครับผม
บอกนะ
อืม
ไม่อยากบอกหลาย
อืม
บ่แซ่บอย่างหนึงอยู่บ่ได้กิน บ่แซ่บปิ้งปลาไหลปิ้งปลาไหลได้กินปิ้งปลาไหลอยู่นี่สิ
อ
กินื
ม
แซ่บอยู่
แล้วแต่มันบ่ทันได้สุก
ก็มันสิบ่แซ่บมันบ่ได้กินนะ
มันถูก
เราผมจับมาเนาะ
โอ้ยอย่าอย่าว่าหรอก
อืม บ่แม่นเห็นไหมอืม กดกระดิ่งแล้ว
ใครต้องการบอกเด้อว่าท่าน
เอาด้วยอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ
ออกปากเองเนาะ
บอกมันแสบไปเลยมันมันได้บรรยากาศเลยผม
เอาหน่อยเรื่อยไป
บ่บ่เอาเด็ดผูกพอละ
โอ้พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวบอกอยู่ไปหา
บ่บ่เอาเลยเอาหรอ
ครับ
เลโก้
พอแล้ว
ที่ว่า
นี่แหละมงอยากบอก
อืมบอกเลยผมว่าพอแล้วครับ
พอแล้วทุก
อืม
เงียบหอดเงียบไม่ค่อย
เบิ่งเด้อแม่งมันหลายเด้อบัด
อืม
โอ้ยมันลงมาเนี่ยกินมันกลับเบิ่ง
เว้ย
นี่ครับก้อยใส่ของ
งอเล็กด้วยบ่
สูตรคุณพ่อ
หอมแต่เด้เนี่ย
เบิด
ไม่ไหวดิ
ยอดเลย
เอาทีไป
ก็ไปไต่เอา
หอยปังนั่นเอาแต่ใส่ข่อยขอเอาใส่จ้ะแต่ว่าเอาเขาจะเอาโตกับหัวขึ้นอะไรขึ้นอะไรบ่
มาก้อยดิ อืม
เอาบัด
แน่นอนแน่นอน
มึงก็ไต่เอาไปกิน มาด่ะ
เออไต่เมียก้อย
มาน้อง บัวฮะเออ
สู่
เดี๋ยว
ไต่เอา
คือผมนี่ล่ะ
นะ
อืม
ว่าโทรมาหามันอยู่แล้วมันบ่รับ
เอาวางได้เอาเอามือไหนปลานั่น
ว่าเสียน
อีกเครื่องหนึ่งข่อยมันบ่ได้
เออไปถา
มีเน็ต
ว่าสิโทรมาถาม
อืม
ว่าอันอันอันที่เขาหอยหน้ากระท่อมนะกระท่อมไหนกระท่อมไหน
อุ้ยเอามือไหนปลานั่น
บ้านเจ้า
ใช่
แม่มันก็โตตัดไป
โอ้
ฮะมาบ้างเอาไม้สั่น
โอ้นี่ครับ
ลืมบอกพริกลืมบอกพริก
ก้อยใส่กับเบิด
จัดไป
ลืมของแท้ลืมของแท้
เบิดก่อนหัวหอยเอา
ลืมของแท้
ผมจะบอกอยู่
เนี่ยก็ฟาดออก
อืม
อีก็ปีนป่ายมันเบิดแล้ว
อืม
คักคักคัก
อยากบอก
ต้องขอบคุณพี่แอบอีกครับผมเพิ่นมักเลี้ยงแต่ว่า อยากให้พี่ ญาติพี่น้องมากินล่ะครับผมแต่เพิ่นบ่บ่ขายแต่ว่ามาเรียนสูตรน้ำเพิ่
อืม
ขายขายขายบ่เป็น
นก็ได้
คันอยากได้ไปเลี้ยงไปหยังกะ
อืม
บันให้ได้อยู่
อืม
มาเรียนสูตรน้ำเพิ่นก็ได้ครับผม
อยากบอกอยู่
ดีๆ
โอ้
มือนี่ล่ะ
อืม
ครับ
แต่น้องเจ้ามันต้องเอาหอยเชอรี่ออกเบิดซะก่อน
เออเออ ตัวเอามือไหนป่าวันเสาร์วันศุกร์
มันหลายโพด
สูตรขาครับบางวันเฉลี่นี่คือมันไข่ขึ้นนี่คือ
มันจะบ่สวยบ่เฮ้ย
ตีไข่ลงเลย
โอ้เอา
อืม
บาริ
เอาบ่
มันบ่สวยบ่
โภคก่อน
เอาสั่น
เอา เอาส้นกันครับผม
ว่ากูโทรบอกกูยังเริ่มถาม
เออมา อยากบอกอยู่
อึบ อึบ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 โอ้ยอยากบอกอยู่ครับผมท่านผมบ่โทรเอิ้นดอก
อ่า เอาน้ำเต้ากูเนี่ยมันสวยนะย่านสามโมงสองโมงสามโมงแหม
ขอยรู้ว่ามันแซ่บอีหลี อีหลีพี่น้อง
ก็หมายกู
อยากบอกเลยแซ่บอีหลี
เนาะ
เดี๋ยวเด้อ
เอามาเหยียบเอาไปเนี่ย
ฮึบ
โอ้มันเผ็ดแบบ
มา
โอ้จะกูบ้างเลย
อ่าอ่า มากินข้าวนี่
สุดยอดครับผม
พักเทอยู่นี่อย่างนี้
อืม
เกียร์ลงมาแน่โอ้มันสิบ่ได้กลัวกินบ่แม่แข้ง
อืม
มันคือหลายครับ
หลานทุ่มออกมาเลย
ใส่เบิดเอาหัวหอยมาก้อยให้ใส่
อืม
ว่ามันก็ตายมันเอาใส่หัวหัวก็ได้
หลานโทรมา
ไม่ ย่ำ
โทรมาถาม
อืม
อยากบอกอยู่
นี่ครับ เพียงเอาครับ สุดยอด บอกอีหลี ก็จะบอกว่าไงครับ แซ่บอีหลี
โอ้แม่งเขาหัว
เป็นนั่งกระบุ
เอาหูเนี่ย เอาคนไปใส่มามา
นี่ครับ
กำลังคนเจ็บนะ
นี่เด็ดถือจะปั่น
อันหัวหอยเบิดแล้วครับผมแต่แต่น้ำน้ำซุปน้ำมัน
ไม่ว่าแต่หัว
โอ้เบิด
ใส่ก็ยังบ่นะ
แซ่บอีหลี
โอ้ยหัวยังเงิน
อืม
อืม
โอ้ย ห้องไม่ได้ครับเดี๋ยว
มึงต้องบอลนะ
ครับ
จะบอก
มาสิเต้า
อืมผมมักอีหลีก้อยแต่ใส่นี่ สุดยอดครับผม
โอ้
อยากบอกอีหลี ใครอยากกินมาอีหลี เดี๋ยวพี่อยากเพิ่น ต้อนรับครับผม เพิ่นบ่ได้
รับได้แต่ว่าให้ขายให้ขายบ่เป็น
ขายบ่เป็นเดี๋ยวแต่สิให้คือว่าเหรอ
ลูกขาย ขายกล้วยกับ เขาให้ถือกด ลูกขายเอาเขาให้
อืม
เขาก็รับซื้อว่าเขานับเอา กล้วยหาเชี่ยเขาให้ร้อยเศร้า เออเศร้าขายไม่ได้ว่ากันมาซื้อ
อืม
ตั้ง ว่าเขามานับเขานับขายเอาเองเนาะของขายบ่เป็นเนาะบ่เคยขายของ
บ่เคยขาย
อืม
มันตัดมาแล้วเด้
อันนี้ มึงได้ครับเด้ออยากบอกอีหลี เทิงก้อยเทิงกัน อันนั้นครับผม โอ้แซ่บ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  คัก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 
ว่าคนไปเจ๊งมันใหญ่ไว้เด้อันไปเจ๊งทุ่ม
อืม ครับต้องขอบคุณคุณพ่อพี่แอบครับผมวันนี้เจ้าของพื้นที่ครับผม นี่นะครับ อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่า แซ่บๆผมกับ แนวมักอยู่แล้วเนาะแต่กินดูบ่ได้ครับผมกินดูมันแซ่บก็หมาย
อันนี้ก็ลูกหลานมากิน
<laughs> ครับ นี่ครับทีวีโทรทัศน์เบิ่งพร้อมหมดเด้รายการครับผมอ่า โอ้ยังมีปิ้งปลาไหลอยู่ครับลืมลืมลืม
ตันสาบตันนังผู้เดียวนี่
โอ
เอามาขัวกิน้หั่นเอาไปขัวมันบ่บ่ขิวคักเด้นี่
มาครับมาที่นี่
เออ
ปิ้งปลาไหล
หัวบ่หิวแล้ว
ปิ้งปลาดุกหน้าครับผม
ไปกินด้วยว่าวคือว่าวเนาะบักมี่ตั้งแต่มันตายเชียว ว่ามันกลัวอันนี้นะต่อไปสิกินให้หมดว่าซั่น มันเจ้าเรียกกินรู้ที่แรกว่าซั่นว่า
เอายับเข้ามาครับยับเข้ามาเด้อใช่ล่ะ
เอาแม่เอาแม่เอาแม่ สูบยาอยู่เว้ย
<laughs> แซ่บทั้งอันยังก็คือเขาเอิ้น แซ่บทั้งหอยทั้งอะไรแล้วครับผม
ไหลโคก
เอ้ย
ไหลน้ำ
อืม
กินได้ไปทุกอย่างเลยซุ่ม
อืม อืมปลาดุกกับมันแต่เข็งแห้งมันครับผม อืม เดี๋ยวเด้อ
อันบ่อิ่มตาเอาบอกไว้
เออ
ให้น้อง
อืม
มันฮ้อนอยู่
อันพี่น้องมายามก็คือเอาให้กินได้อยู่
อืม
ให้ไปเฮ็ดแนว
นะครับ สุดยอดปลาก็คือปลาไหลละ
เดี๋ยวเอาไป ไปไหนไปปล่อย
โหพยาความออกไปครึ่งทั้งทีพุ่นนั่งบ่แล้ว
มันมันขึ้นกับน้ำมันพร้อมเด้แม่นว่า ครับ
เพราะน้องของบ่าวหุ้ม มันห้องบ่าวพ่อกันมันได้การบ่ดีมันน้ำค่ำ
อืมปิ้งปลาไหลจะบอกแล้วครับผม
เพราะว่าคันขาบ่หอยสลีมันสิขาง่ายก็อยู่น้องนี่เด้
อืม
มันบ่หลายเด้
สีไข่มันลงอ่ะ
บ่เห็นบ่เห็นหอยเชอรี่บ่กะลาได้อยู่หั่น
อืม เพราะว่ามันไข่แล้วมันก็มันก็ตายนะหอยสลี
นี่ครับผม คักคักคักมือนี่
บ่เห็นบ่กะละนะไอหอยเชอ
เดี๋ยวเขาเตะ
ครับอยู่ดีมีแห้งครับบัดที่นี่โอ้ยบรรยากาศ
น้องมันเอาบ่ได้แพง
อยู่เถียงหน้าแต่ว่ามีโทรทัศน์ทีวียังครับ
เอาไปปล่อยเต็มที่เลยว่า
นี่ครับ แสงโซลาร์เซลล์พัดลมก็เปิด
เนี่ย
บ่แล้ว
ได้ตลอด
มันก็บ่ได้แพงพร้อมนะไปไปก็หากินแม่นบ่ล่ะ
สุดยอดครับผมเถียงหน้าพี่แอบกับคุณพ่อของ
บ่ได้แพงเด้
คันว่าเฮา
พี่แอบครับเพิ่นนอนหน้าอยู่นี่ละ
คันเฮาไปเอามากินเฮา
คักคัก
บ่ได้คิดว่าว่ามัน
อยู่ดีมีแห้งครับพบพ้อกันใหม่ครับ
เพียงบ่ว่าเลย
บ่บ่เคยว่า
ทีมงาน วิถีบ้านๆอีสานบ้านเฮาบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผม ในการในการแซ่บๆครับผมสวัสดีครับ
เฮาไปปล่อยเลย
จะว่าเย้าไป